อยากไป
<laughs> สนุกสนานกันไปเลย เดี๋ยวไปดูนักท่องเที่ยวเขาเที่ยวกันนะคะ พี่มิ้น มาแล้ว คิดเองอ่ะเด็กๆ นี่ เขาเรียก skywalk นะคะ เมื่อกี้คุณป้าเขาก็ขึ้น นักท่องเที่ยวระวังนะคะ ส่วนใครๆ เดี๋ยวยกตัวอย่าง นี่นะเวลาเรามา นี่ค่ะ เข้ามาแล้ว เย่เปิดประตูออกไปค่ะ เป็นแบบนี้เลยแพมแบม นี่ ดูคนเก่งนะคะ กล้าหาญมาก บางคนมาก็ไม่กล้านะคะ นี่ วู้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว เราก็หนึ่งใน Travel นี่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ อาหารดี บรรยากาศดีกับข้าวอร่อย ตื่นเช้ามา ก็เลิศหรูเลยค่ะ แล้วก็ผักก็ได้กินผักที่มันปลอดสารพิษนะคะ เพราะว่าปลูกเองค่ะ เห็นไหมคะ เป็นผักออร์แกนิก ไข่ก็ขายค่ะ มาจากฟาร์มไก่อารมณ์ดีเลย แล้วก็พร้อมกับบรรยากาศเบาๆ อากาศแบบ ฟินๆเลยค่ะ มาเลยพี่มิน เดินมาทางนี้ค่ะ แล้วเราจะพาไปเที่ยว ดูเห็นไหมคะ คุณลุงคุณป้าเขาก็มา เก่งมากๆ อุ้ยคุณลุง ตรงนี้สังเกตดูนะคะ ข้างล่างก็คือเห็นพื้นเลยค่ะ เก่งมาก เก่งที่สุดเลยค่ะ วู้นี่ขึ้นไปถ่ายรูปได้นะคะ ข้างบน เหมือนอยู่บนเมฆเลยค่ะ นี่ เฮ้ยพี่เมนตกลูก ไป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 ไม่เอาแล้วไป มันจะตกลงข้างล่างค่ะ